สบายดี สบายดี ทักทายสบายดี ตอนนี้ก็อยู่กับช่องภูไทคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นตาตุ้ยอีหลี หาก็เปิดงานมื้อแรกก็สิตุ้ย ลูกค้าหลายหลาย ลูกค้าหลาย เมื่อยคักเมื่อยแน่ บ่ได้งานประมาณอาทิตย์หนึ่ง พอมาเฮ็ดงานเจอ เป็นตาตุ้ยขนาดเลย ลูกค้าก็ไม่ได้กินประมาณอาทิตย์หนึ่ง สงสัยหิวคักหิวแน่ มากันตั้งแต่เปิดร้าน จนปิดร้านจน 5 ทุ่มกว่าแล้วก็ยังพากันมาอยู่ ร่างกายตอนนี้ปรับได้ เมื่อวานนี้ยังม่วนอยู่ ความจะนอนตาแดงจิกซีอยู่ ตอนเมือบ้านนอนไว มาพี้ก็ต้องปรับเวลานอนอีก เพื่อที่อันปรับตัวได้กะหลายมื้อเติบ ฝนก็มีตกจักเทื่อ ฮ้อนคักฮ้อนแน่